วันนี้เรามากันที่ตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ใครที่เคยมาเดินแล้วแนะนำให้เปลี่ยนบรรยากาศลองนั่งเรือดูบ้าง รับลมเย็นๆพร้อมกับละอองน้ำที่ลอยกระเซ็นมาในอากาศ ชมวิวทิวทัศน์และวิถีชีวิตของชาวบ้านริมแม่น้ำและสองฟากฝั่งคลองท่านใดเมาเรือก็ต้องขอแสดงความเสียใจไว้ด้วย เพราะให้มุมมองที่แตกต่างไปจากการเดินตลาดโดยสิ้นเชิง ให้ความรู้สึกของการเป็นนักท่องเที่ยวแบบ VIP โดยแท้ แต่ที่จริงแล้วควักกระเป๋าจ่ายกันแค่คนละไม่กี่สิบบาท ข้อเสียอย่างเดียวคือกูอยากกินแต่จอดกินไม่ได้ เขาให้ไปไหว้พระ5วัดแต่เวลาน้อยเลยเลือกแค่2วัด ที่แรกเราจะมาขอพรจากท้าวเวสสุวรรณกันที่วัดจุฬามณี แต่ก่อนอื่นเราจะต้องขึ้นมากราบสักการะองค์หลวงปู่เนื่องบนพระอุโบสถเสียก่อน หลวงปู่เนื่องเป็นพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังมากเมื่อกว่า 20 กว่าปีก่อน ท่านมรณภาพไปนานแล้วแต่สรีระไม่เน่าเปื่อย อยู่ในโรงแก้วด้านบนพระอุโบสถ มากราบไหว้ขอพรให้เป็นสิริมงคล จากนั้นก็มากันที่องค์ท้าวเวสสุวรรณเทพแห่งความร่ำรวยตามความเชื่อในศาสตร์พยากรณ์เทวมันตรา ช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและภยันตรายจากภูตผีปีศาจทั้งหลาย รวมทั้งความเชื่อที่ว่าหากได้สักการะขอพรจะประสบแต่ความโชคดีมีทรัพย์เจริญในลาภยศอำนาจวาสนา เสร็จแล้วเราก็มาต่อกันที่วัดบางกุ้ง เป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี บริเวณริมท่าน้ำของวัดเขาจัดเป็นสวนสัตว์เล็กๆ มีทั้งแกะกวางม้าอูฐมายืนรอให้อาหาร ขอเตือนให้ระวังม้ากับอูฐกัดโดยเฉพาะเด็กๆ จุดขายของที่นี่คือมีรูปปั้นนักรบโบราณและนักมวยไทยเป็นจำนวนมาก หน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับคนดังมีชื่อเสียงในบ้านเรา แต่จุดเด่นที่สุดที่รับยกย่องให้เป็น unseen ของจังหวัดนี้ คือพระอุโบสถซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ ถูกปกคลุมด้วยรากต้นโพต้นกลางต้นไทรภายในเป็นที่สถิตของหลวงพ่อนิลมณีหรือหลวงพ่อดำตามที่ชาวบ้านเรียกกัน ปิดท้ายทริปนี้เรามากันที่บ้านพักพูลวิลล่าที่มีชื่อว่าวิลล่าเดอพวา เป็นพูลวิลล่า6ห้องนอนใหม่เอี่ยมที่ยิ่งกว่าคำว่าตรงปกสระว่ายน้ำกลางบ้านพร้อมสไลเดอร์แบบอลังการงานสร้าง พิถีพิถันใส่ใจในทุกรายละเอียด ข้าวของเครื่องใช้และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันขาดเหลืออะไรเขาจัดให้ได้หมด เพราะที่นี่เจ้าของบ้านเข้ามาดูแลด้วยตัวเอง ตั้งแต่เคยเที่ยวมาที่นี่ถือว่าเป็นพูลวิลล่าที่ประทับใจที่สุด ไม่ต้องขับไปไกลถึงชะอำหัวหินและที่สำคัญราคาถูกกว่ากันเป็นเท่าตัว สไลเดอร์นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องความเร้าใจ ขนาดผู้ใหญ่ที่เจอความเสียวมานับครั้งไม่ถ้วนขึ้นมาแล้วยังขาสั่น ถ้าพาเด็กมาผู้ปกครองก็ต้องคอยระวังไว้หน่อย สุดท้ายที่เป็นทีเด็ดของที่นี่ก็คือห้องคาราโอเกะที่ดูภายนอกเหมือนไม่มีอะไร แต่ข้างในเขาจัดเต็มด้วยแสงสีและโซฟาตัวใหญ่ๆนั่งสบายๆ ขนาดไดรไอซ์เขาก็ยังจัดให้ได้ มาที่นี่แล้วไม่ใช้ห้องนี้ถือว่าผิดสำหรับสาย entertain ร้องเล่นเต้นรำไม่ควรพลาด จะร้องเพราะร้องเพี้ยนร้องไม่รอดนตรีเจอแบบนี้ก็สนุกสนานเฮฮาได้หมด ลามไปจนถึงลูกเด็กเล็กแดงถึงขนาดร้องไห้ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องกันเลยทีเดียว